ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ ขอบคุณครับ ใส่กุ้งครับ มื้ออื่นมาลุ้นกันว่าถืกจักโตกุ้ง สี่หลังครับ กับอีกสามหลังน้อยครับ ลมเย็นวีวีครับ อยู่หน้า ทุ่งนาครับ ลม 10 องศาครับ ลมเย็นวีวีครับผม ลมเย็นวีวีครับ เบิ่งติล่ะครับ ลมพัดปลายไผ่ ครับ หนาวครับ หนาว หนาวครับ ลมพัดปลายไผ่ มายามไซครับ ลุ้นครับ ลุ้น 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 ใส่กุ้งครับ หมานบ่ หมานบ่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่นะครับ 10 20 ตัวครับ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ครับผม สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด ครับ เห็นอยู่ครับนั่น โอ้ย เฮ้ย อยู่ <coughs> เทิงๆ ไซก็มีเว้ย <laughs> ผม หลายครับ หลาย ครับผม นี่ครับ หมุนเลย หมุนเลย นี่แหละ ค่อยๆ ค่อยๆ ใส่กัน นี่ครับ กุ้งครับ ใส่ อ๋อ ใส่บ่สีมาลงบ่อครับ นี่ครับ ใส่กุ้งอยู่สาครับ สิมาลงบ่อครับ นี่ครับ นี่แต่ ครับผม นี่ครับ กุ้งหลายเติบครับ ได้พอดีเลย สี่ห้าปอกครับ มีแต่แม่ไข่ครับอันนี้ พอดีเลย เอามาขยายพันธุ์ครับผม